เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่สุดในจักรวาลทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Demon Soul นะครับ อันนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับ part แรกเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ผมจะแปะไว้ด้านบนมุมขวานะครับ ก็จิ้มตรงเครื่องหมายตกใจได้เลยนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยผมจะสอนคุณผู้ชมฟาร์มบอสนะครับ เป็นการ auto ฟาร์มบอสข้ามคืน นอนไปฟาร์มไปอย่างได้นะครับ ทุกคนสังเกตที่ soul ของผมนะครับ ผมมี soul เนี่ย 610K เลยนะครับ คือเยอะมาก โอ้โห บอกเลยว่าผลประกอบการดีเยี่ยมนะครับดีมาก แล้วก็มาดูตรงตัวละครของผมนะครับ เลเวลคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะจัดๆนะครับ เอาจริงนะ map นี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น map ยืน AFK เปิดตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการ AFK เปิดตัวละครเนี่ยเป็นอะไรที่นานมากๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้เติม game pass เนี่ยยิ่งนานเข้าไปใหญ่ และใช่ผมไม่ได้เติม game pass ครับคุณผู้ชม โคตรนานไอ้บ้าเอ๋ย โอเค ในคลิปนี้อย่างที่ว่านะครับ ผมจะมาสอน auto ฟาร์มบอสและตอนนี้บอสปรากฏตัวขึ้นแล้ว รีบ warp ไปซะ มาแล้วฮะ โอเค อุปกรณ์ที่คุณผู้ชมต้องเตรียมเนี่ย คุณผู้ชมต้องมีโปรแกรม Tiny Task นะฮะ ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะมีกันอยู่แล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่าง แล้วจะต้องมี auto click ด้วยนะครับ มี 2 อันเลยเหรอ มันต้องใช้ 2 อันนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แค่ Tiny Touch เนี่ย มันจะฟาร์มแบบต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ผมก็จะให้ใช้ Auto Click ไปด้วยนะครับ Tiny Touch เราใช้แค่ auto skill ส่วน Auto Click เนี่ย เราจะใช้ auto ต่อยนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถตั้งค่าตามผมได้ setting ตามผมได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่น่าจะยากนะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเปิดโปรแกรม Tiny Task มาก่อนนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยหลังจากการดาวน์โหลดก็หน้าตาจะเหมือนผมนะครับ หล่อเหลาเอาการอีบ้าไม่เกี่ยว เปิดมาปุ๊บให้เราเนี่ยไปกดที่ฟันเฟืองที่เป็นรูปประแจนะครับ กดที่รูปประแจปุ๊บก็ให้ตั้งค่าเหมือนผมนะครับ ก็ดูแล้วก็ตั้งค่าตามไปเลยเนาะประมาณนั้นเลยนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะไปเปิดโปรแกรม Auto Click กันต่อนะครับ ก็ตั้งค่าเหมือนผมเช่นเดียวกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อย่าลืมแคปรูปไปด้วยนะครับ เผื่อเราเนี่ยดูไม่ทันก็กรอคลิปเอาได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาตั้งค่า auto กันต่อแล้วกันนะครับ จะเป็นการ auto Tiny Task ก็นั่นแหละ setting ตามผมเสร็จแล้วก็ทำต่อเลยแล้วกันนะครับ ด้วยการกด F8 แต่ว่าก่อนกด F8 เนี่ยเรามายืนใกล้บอสก่อนนะครับ แล้วค่อยกด F8 เพราะว่าบาง skill บางตัวละครเนี่ยมันเป็น skill ระยะใกล้นะครับ ก็มากด F8 ตอนที่อยู่ใกล้บอสแล้วนะครับ กด F8 ปุ๊บ เรามี skill ไหน กดให้หมดเลยนะครับ QE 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 รัวๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีแค่ skill Q ก็กด skill Q ให้ปุ่มบนคีย์บอร์ดเนี่ยหลุดออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้น เอาเป็นว่ากด skill ที่เรามีไปทั้งหมดเลยนะครับ กดย้ำๆรัวๆ กดให้หมดนะครับ กดเสร็จแล้วปุ๊บ ให้กด F8 เหมือนเดิมนะครับ เป็นการบันทึกการทำงาน แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะบันทึกการทำงานรูปแบบเดิมไว้ ก็กด save ไว้ได้นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย อันนี้ก็ไปดูเอาเองนะขี้เกียจสอน โอเค เมื่อตั้งค่าแบบนี้ตามผมเสร็จแล้วเนี่ย การใช้งานก็คือการกด Ctrl Shift Alternate ตัว P นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งปิดใช้งานก็เช่นเดียวกันครับ Ctrl Shift Alternate P เหมือนเดิมนะครับ เพื่อปิดใช้งาน Tiny Touch เนาะ คือเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ย skill จะ auto เลยนะครับ แต่ว่าแค่นี้ไม่พอครับ เพราะว่า skill มันมี cooldown เราจะต้องกด F6 ให้ auto click ทำงาน ประมาณนี้ หลายคนอาจจะถามว่าพี่ใช้แค่ Tiny Touch ไม่ได้หรอ จริงๆได้นะครับ แค่แบบว่าต้องใช้ auto click ด้วย เพราะว่า Tiny Touch เนี่ยมันจะทำตามเราทุกอย่าง นั่นหมายความว่ามงเมาส์เนี่ยมันจะขยับตาม Tiny Touch นะครับ มันก็จะลำบาก เมื่อเราตีบอสเสร็จตอนรับของรางวัลเนี่ยนะ หน้าต่างรับรางวัลมันจะขึ้นมา แล้วแบบ Tiny Touch มันก็จะไม่กดปุ่มโอเคให้นะครับ เราก็เลยต้องใช้ auto click ด้วยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เราฟาร์มบอสตัวแรกในชีวิตให้เสร็จไปก่อนนะครับ เพื่อให้ปุ่มรับรางวัลขึ้นมา แล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยแคปจอปุ่มรับรางวัลนั้นไว้ แคปไว้นะครับ แล้วก็เอามันเทียบบนจอ แล้วก็เอาเมาส์ไปตั้งในจุดๆนั้นให้เป๊ะๆนะครับ แล้วก็ sleep คอมแล้วก็ไปนอนได้เลยนะครับ มันก็จะ auto ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อฆ่าบอสเสร็จก็มันจะรับรางวัลอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอบอสอีก 30 นาทีก็นั่นแหละ รอไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ได้เยอะกว่าการฟาร์มม็อบอยู่แล้วนะครับ การฟาร์มมอนใน map เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกันกดแชร์ด้วย แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้มากๆ ฝากกันกด Subscribe ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆ แบบมากโคตรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยากให้มี part ที่ 3 คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับ ส่วนใครมี trick ใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ไปแล้วจู บ๊ายบาย ไปแล้วจ้ะ